ข่าวดีแชร์ได้
บริจาคนมแม่ ข่าวดีแชร์ได้กับเรื่องราวดีๆที่ต้องแชร์ใครมีความประสงค์ต้องการบริจาคนมแม่ผ่านธนาคารนมแม่สามารถเข้าไปติดต่อได้ที่โรงพยาบาลเด็กซึ่งแจ้งความประสงค์ได้เลยว่าต้องการบริจาคนมแม่โดยคุณสมบัติเบื้องต้นตามที่คุณหมอเตยแนะนำคือคุณแม่ต้องมีร่างกายที่แข็งแรงไม่มีโรคประจำตัวผลตรวจเลือดระหว่างการตั้งครรภ์ปกติดีและพร้อมที่จะมาเจาะเลือดคัดกรองทางสถาบันส่วนประเด็นอื่นๆที่น่าสนใจลองไปฟังหมอเตยกันค่ะ
สวัสดีค่ะหมอเตยนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำในเรื่องของการบริจาคน้ำนมแม่ผ่านธนาคารนมแม่สถาบันสุขภาพเด็กนะคะ ก็คุณแม่ที่สุขภาพแข็งแรงนะคะ คุณแม่ที่ไม่มีโรคประจำตัวอะไรค่ะ ผลคัดกรองผลตรวจเลือดระหว่างการตั้งครรภ์เนี่ยปกติดี แล้วก็คุณแม่มีความยินดีที่จะเข้ามาเจาะเลือดคัดกรองกับเรานะคะ โดยที่นมที่จะรับบริจาคค่ะ เป็นนมตั้งแต่อายุแรกเกิดจนถึง 4 เดือน นมได้ที่ธนาคารนมแม่สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีนะคะบุ๊กนะคะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ค่ะ คุณแม่สามารถติดต่อได้ที่จากคุณแม่สามารถบริจาคเป็นเงินได้นะคะ ผ่านทางกองทุนอาคารเฉลิมพระเกียรติสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กค่ะ